สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่ แปด ซีรีส์อันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นมหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรคจนทำให้ผู้คนจำนวนมาก ต่างติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาก็ต้องพยายามหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้พวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่นีแกนเขาสามารถเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกมาได้ เขากับหัวหน้าหน่วยเซเวียก็กำลังช่วยกัน ค้นหาหนอนบ่อนไส้ที่อยู่ภายในกลุ่มของพวกเขา ซึ่งมันก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้ เรื่องราวในซีรีส์มันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ เจ็ด หลังที่พวกแก๊งกองขยะจับริกขังไว้ที่ด้านในตู้คอนเทนเนอร์ ในที่สุดเจดิสเธอก็ตัดสินใจ เปิดประตูให้ริกออกมาสูดอากาศหายใจที่ด้านนอก แต่ทางด้านริกเขาก็กลับพูดคำเดิมกับเธอว่าจงเข้าร่วมกับพวกเราไม่งั้นก็ยอมตาย ข้อเสนอที่ผมให้คุณนั้น มันยังคงเหมือนเดิม แต่ทางด้านเจดิสเธอกลับไม่สนใจ พร้อมกับหยิบกล้องถ่ายรูปโบราณขึ้นมา และถ่ายรูปของริกทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเอาไว้ ตัดภาพมาที่ยูจีน หลังที่เขาเห็นร่องรอยของสีที่ติดเปื้อนอยู่ที่กระเป๋าปืนของคนงาน เขาก็ตัดสินใจเดินเข้ามาหาดไวท์ที่ห้องนอนของเขา พร้อมกับพูดบอกกับดไวท์อีก ว่าคนที่สมองดีและหัวใสอย่างเขา แค่มองแป๊บเดียวก็รู้ว่านายกำลังทรยศและร่วมมือกับกลุ่มของอาร์ค ซึ่งนั่นมันก็หมายถึงชื่อย่อของอเล็กซานเดรีย ฮิลท็อป และก็คิงดอมที่หมายถึงอาณาจักรนั่นเอง แหมคิดได้ยังไงกัน และเท่านั้นยังไม่พอ ยูจีนเขาก็ยังพูดขู่กับดไวท์อีกว่าถ้านายยอมหยุดเลิกหักหลังพวกเรา ฉันก็จะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ และเรื่องทุกอย่างนี้มันก็จะจบลงที่ตรงนี้ และพอดไวท์เขาได้ยินแบบนั้น เขาจึงเดินเข้ามาพร้อมกับจับคอเสื้อของยูจีน และพูดตอบกลับเขาไปว่าเซเวียมันจบแล้ว และชั่วนีแกนมันก็จบเห่แล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งน้ำและก็อาหารของที่นี่มันก็ใกล้หมดลงไปทุกที และที่นี่มันก็กำลังจะล่มจม และฉันก็เลือกข้างแล้ว เพราะฉันรู้ว่าอาร์คเขาจะชนะและถ้านายอยากรอด นายก็ต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ และปล่อยให้ฉันทำเรื่องนี้ต่อไป แต่ทว่าทางด้านยูจีน เขาก็ลุกขึ้นมา และก่อนหน้าที่เขาจะเดินออกไปจากห้อง เขาก็พูดตอบกลับเดอะไวท์ไป ว่าฉันคือนีแกนและฉันก็จะปกป้องกลุ่มเซเวียของพวกเราและหลังที่บาทหลวงเกรเบียลเขาเอาเครื่องในซอมบี้มาทาตัวและสามารถเอาชีวิตรอดมาจากที่ด้านในตึกของพวกเซเวียได้แต่ตอนนี้เขากลับไม่สบายและก็ติดเชื้อจึงทำให้หมอคาสันเขาพูดบอกกับยูจีนว่าตอนนี้อาการของเขานั้นไม่ค่อยดีแถมยังติดเชื้อหลายตัวซึ่งตอนนี้ที่ทางด้านในห้องพยาบาลของพวกเรานั้นมันก็ไม่มียาที่สามารถรักษาอาการของเขาได้และหลังจากที่หมอออกไปแล้วเกรเบียลเขาก็พูดขอร้องกับยูจีนว่าคุณจะช่วยผมพาหมอคาสันหนีออกไปจากที่นี่ไหมเพราะชุมชนฮิลท็อปรวมถึงแม็กกี้พวกเราทุกคนนั้นก็ต้องการหมอของเราคืนและเกรเบียลเขาก็จับมือยูจีนพร้อมกับพูดขอร้องกับยูจีนอีกว่าคุณต้องตาสว่างและทำสิ่งที่ถูกต้องสักทีเหมือนถึงเวลาแล้ว ตัดภาพมาที่มอร์แกนหลังที่เขาแยกตัวกับพวกจีซัสและก็แม็กกี้เขาก็ตัดสินใจหยิบปืนไรเฟิลมาคอยเฝ้าดูดีแกนอยู่ที่ด้านตรงข้ามตึกเซนจูรี่ และรอหาจังหวะที่เหมาะที่จะยิงสังหารเขาจากระยะไกลและตอนนี้ทางฝั่งของแดริลที่เขานั้นก็พาสาวๆมาที่เซนจูรี่เพื่อมาดูเห็นกับตาว่าพวกเซเวียกำลังถูกพวกซอมบี้ล้อมและทางด้านแดริลกับทาร่าพวกเขาทั้งคู่ก็กำลังวางแผนร่วมมือกับมิโชนและก็โรซิต้าว่าพวกเธอนั้นช่วยยิงคุ้มกันให้กับเขาและเดี๋ยวเขาจะคอยขับรถบรรทุกชนประตูทางเข้าของเซนจูรี่และปล่อยพวกซอมบี้มันก็ไปกินบุฟเฟ่พวกเซเวียที่ด้านในตึกและในขณะนั้นเองมอร์แกนเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับทุกคนว่าถ้านายจะทำแบบนั้นฉันก็ขอร่วมวงด้วยคนและฉันกับทีม sniper ก็จะช่วยยิงป้องกันให้นายซึ่งตอนนี้ฉันเองก็อยากจะรีบจบเรื่องนี้เร็วที่สุดแต่ทว่าในกลุ่มนี้พวกเขากลับมีความคิดเห็นแบ่งเป็นสองฝ่ายทั้งทางด้านแดริล ทาร่า มิโชน แล้วก็มอร์แกนพวกเขาก็ใจร้อนอยากจะรีบถล่มพวกเซเวียกวาดร้างให้สิ้นซากให้ตายโดยเร็วที่สุดส่วนทางด้านโรซิต้าเธอกลับไม่เห็นด้วยและอยากจะให้รอลิกพร้อมกับทำตามแผนเดิมที่พวกเขานั้นวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกเพราะเธอนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนต้องมาตายเหมือนกับซาชาซึ่งโรซิต้านั้นเธอก็ยังจำภาพฝังใจตอนที่ซาชาเธอเป็นซอมบี้และเดินออกมาจากโลงศพ และหลังจากนั้นในขณะที่พวกเขาทั้งสี่คนกำลังจะลงมือถล่มพวกเซเวียแต่จู่ๆทางด้านมิโชนเธอกลับเปลี่ยนใจพร้อมพูดกับแดริลกลับไปว่าฉันคงทำเรื่องนี้ไม่ได้และพอเธอพูดจบเธอก็ตัดสินใจเดินลงไปจากรถและเดินหันหลังตามโรซิต้ากลับออกไปจากที่นี่ทันทีตัดภาพกลับมาที่ยูจีนตอนนี้เขาใช้เวลาทั้งหมดในการสร้างสิ่งประดิษฐ์เพื่อช่วยให้กลุ่มของเซเวียคนนั้นรอดพ้นจากพวกผีดิบในครั้งนี้และในที่สุดเขาก็สามารถสร้างเครื่องร่อนที่ติดเครื่องเล่นเพลงขนาดเล็กเอาไว้เพื่อจะล่อพวกซอมบี้ที่อยู่บริเวณด้านหน้าเดินตามเครื่องร่อนสิ่งประดิษฐ์ของเขาเพื่อทำการเปิดทางที่บริเวณประตูทางออกให้กับคนของพวกเขาออกไปที่ด้านนอกได้สำเร็จและในขณะที่ยูจีนกำลังจะกดเปิดเครื่องเล่นของเขา ดูไว้เขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับยูจีนว่านายต้องหยุดทำเรื่องพวกนี้เพราะถ้านีแกนรอดไปได้เขานี่แหละที่จัดการฆ่าเพื่อนของนายทุกๆคนแต่ทว่ายูจีนเขาก็พูดตอบกลับดไว้ไปว่าฉันไม่แคร์พวกเขามันก็แค่อดีตเพื่อนร่วมทางมันก็แค่นั้นและในจังหวะนั้นเองยูจีนเขาก็ตีหน้ามึนพร้อมกับกดปุ่มรีโมทเปิดเพลงและเขาก็ไม่รอช้ารีบบังคับเครื่องร่อนของเขาบินไปที่เหนือหัวของพวกซอมบี้จึงทำให้เดอะไวท์เขาไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจรัวยิงใส่เครื่องร่อนของยูจีนจนมันตกและร่วงหล่นไปที่ด้านล่างส่วนทางด้านแดริลเขาก็ไม่รอช้ารีบขับรถบรรทุกมาที่บริเวณทางเข้าด้านหน้าเซนจูรี่ซึ่งก็มีทาร่าช่วยยิงพวกเซเวียเปิดทางให้กับแดริลนั้นขับฝ่าวงล้อมพวกซอมบี้เข้าไปชนประตูรั้วแผงเหล็กของตึกนี้ได้สำเร็จและตอนนี้พวกซอมบี้มันก็สามารถบุกเข้าไปที่ด้านในที่พักของพวกเซเวียได้จึงทำให้ทุกคนที่อยู่ด้านในตึกนี้พวกเขาต่างหนีตายและพอยูจินเห็นแบบนั้นเขาก็ฉุนขาดและรีบเดินกลับไปหาบาทหลวงแกเบียลและยูจีนก็พูดบอกกับแกเบียลว่าผมจะไม่มีวันร่วมมือกับพวกคุณ ผมจะไม่ขอตายเหมือนกับซาชาหรือคนในกลุ่มของพวกเราและผมก็จะเก็บหมอคาสันเอาไว้เพื่อช่วยชีวิตของผมเองผมจะไม่ยอมส่งหมอคาสันคืนให้กับกลุ่มชุมชนของฮิลท็อปตามที่พวกคุณขอและหลังจากนั้นยูจีนเขาตัดสินใจเดินเข้ามาหานีแกนพร้อมกับพูดบอกกับนีแกนว่าเขาก็มีแผนการใหม่ที่จะพาพวกเราทุกคนนั้นออกไปจากที่นี่แต่ทว่าพอดูไว้เดินเข้ามาที่ด้านในห้องเขากลับเปลี่ยนเรื่องและรีบเดินกลับออกไปจากที่ห้องนี้ทันทีตัดภาพไปที่แก๊งกองขยะเจดิสเธอก็สั่งให้ลูกสมุนของเธอนั้นจับริกออกมาที่ด้านนอกพร้อมกับทำการจับซอมบี้นักรบที่เธอเลี้ยงเอาไว้มาประจันหน้ากับริกและในจังหวะที่ลูกสมุนของเจดิสกำลังจะจับริกให้ซอมบี้ตัวนี้กัดเพื่อให้ริกนั้นเป็นซอมบี้นักรบตัวต่อไปแต่ทว่าริกเขาก็ตัดสินใจสู้พร้อมกับจัดการลูกสมุนของเจดิสและทำการหักคอซอมบี้ตัวนี้ทันทีและหลังจากนั้นริกเขาก็ทำการพุ่งชาร์จใส่ไปที่เจดิสพร้อมกับจับหัวของเธอกดลงกับพื้นและเขาก็เอาหน้าของเธอนั้นขยับเข้าไปใกล้กับหัวซอมบี้นักรบและริกเขาก็ยังพูดบอกกับทุกคนอีกว่าผมจะกลับออกไปจากที่นี่และพวกคุณทุกคนก็จะต้องตายคุณอยากจะทำบ้าอะไรที่ด้านในกองขยะนี้พวกคุณก็เชิญทำได้ตามสบายและในที่สุดเจดิสเธอก็ต้องตัดสินใจยอมยกมือขอยอมแพ้จึงทำให้ริกเขาตัดสินใจพูดคำถามถามกับเธอไปสั้นๆว่าคุณจะยอมจบเรื่องนี้ไหมและในที่สุดเจดิสเธอก็ต้องยอมเข้าร่วมและในเมื่อริกเขาเสียเวลาในแผนการนี้ไปเยอะแล้วเขาจึงไม่รอช้ารีบเล่าแผนการของเขานั้นให้กับพวกเธอรู้และรีบลงมือทำตามแผนการของเขาต่อทันทีแต่ทว่าพอเขาพาพวกแก๊งกองขยะบุกมาจนถึงด้านหน้าทางเข้าของพวกเซเวียเขากลับพบว่าที่ลานด้านหน้าทางเข้านั้นพวกซอมบี้มันกลับหายไปหมดเกลี้ยงและตอนที่เจ็ดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่แปดหลังจากที่ริกเห็นว่าบางอย่างที่ไซจูรี่นั้นมันเริ่มผิดปกติเขาก็เลยนำคนของเจดิสเข้าไปสำรวจดูบริเวณรอบๆทางเข้าตึกแต่ทว่าพวกเขากลับถูกกลุ่มของพวกเซเวียที่อยู่ด้านบนตึกกราดยิง และริกจึงรู้ทันทีว่านีแกนมันน่าจะหนีรอดจากพวกซอมบี้ที่ล้อมตึกของเขาเอาไว้ได้และเนื่องจากตอนนี้กลุ่มพันธมิตรของริกพวกเขาก็สูญเสียกำลังพลไปเป็นจำนวนมากทางด้านทาร่าเธอจึงไหว้วานให้กับแอรอนและก็อีนิดให้พวกเขาทั้งคู่นั้นไปขอความช่วยเหลือจากชุมชนโอเชียนไซด์เพื่อขอให้พวกเขานั้นทำการเข้าร่วมแต่ทว่าเรื่องมันกลับไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาคิดและพอพวกเขาทั้งคู่เข้ามาใกล้เขตของโอเชียนไซด์และในขณะนั้นเองอีนิดกับแอรอนพวกเขาก็เห็นใครบางคนซึ่งมันก็กำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาและด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้พวกเขาทั้งคู่นั้นไม่มีทางเลือกพวกเขาต้องตัดสินใจลงมาจากรถและในขณะที่แอรอนเขาถูกคนใส่ชุดคลุมโจมตีอีนิดเธอก็ไม่รอช้ารีบหยิบปืนขึ้นมายิงใส่ไปที่คนใส่ชุดคลุมคนนั้นแต่ทว่าคนที่อยู่ภายใต้ชุดคลุมเธอกลับเป็นนาธาเนียผู้นำของโอเชียนไซด์ที่พวกเขานั้นต้องการความช่วยเหลือ ตัดภาพไปที่ข่าวในขณะที่มิโชนเธอกำลังเห็นข่าวเขากำลังยืนทำอะไรบางอย่างลับๆล่อๆเธอจึงตัดสินใจเดินมาพูดถามกับเขาว่าเธอมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ข่าวเขาก็เลยพูดตอบกลับเธอไปว่าผมกำลังช่วยนักเดินทางมาจากที่ด้านนอกคนหนึ่งแต่ในจังหวะที่พวกเขากำลังยืนคุยกันอยู่นั้นจู่ๆมันก็มีเสียงพูดจากนีแกนซึ่งเขาก็พูดผ่านเครื่องขยายเสียงว่าฉันยังไม่ตายและตอนนี้พวกแกมันจบแล้วและพอมิโชนเธอรู้ว่านีแกนเขาสามารถหนีรอดออกมาจากพวกซอมบี้ได้เธอก็ถึงกับช็อกยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูกส่วนทางด้านฝั่งของฮิลท็อปเนื่องจากตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่านีแกนสามารถหนีออกมาได้พวกเขาจึงตัดสินใจรีบขับรถออกมาทำตามแผนที่ริกวางเอาไว้ แต่ทว่าระหว่างทางแม็กกี้เธอก็สังเกตเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งมันก็ล้มขวางถนนอยู่และเธอจึงรู้ทันทีว่ามันคงเกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นแน่ๆและมันก็เป็นจริงอย่างที่เธอคิดเมื่อจู่ๆมีรถคันหนึ่งขับตามหลังพวกเธอมาซึ่งพวกมันก็มาล้อมปิดถนนเอาไว้ไม่ให้พวกเธอนั้นสามารถขับหนีออกไปไหนได้ และทันใดนั้นเองไซมอนเขาก็เดินลงมาจากรถพร้อมกับลากจับตัวประกันอย่างเจอรี่มือขวาของเอซีเคียวลงมาที่ด้านล่างตัดภาพมาที่อเล็กซานเดรียเนื่องจากตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่านีแกนเขายังไม่ตาย ข่าวเขาจึงพูดบอกกับทุกคนว่าถึงเวลาที่พวกเราต้องหนีแล้วเราสู้มันไม่ได้คืนนี้พวกเราต้องเอาชีวิตรอดก่อนแล้ววันนี้พวกคุณทุกคนก็ต้องนำตามผมส่วนทางด้านเควินหัวหน้าหน่วยของเซเวียหลังที่เขาสามารถหนีออกมาได้เช่นเดียวกัน เขาก็พาลูกน้องมุ่งหน้ามาที่อาณาจักรพร้อมกับเรียกทุกคนนั้นให้ออกมารวมตัวกันและตอนนี้ยังไม่พอเควินเขาก็ยังพูดบอกกับทุกคนอีกว่าตอนนี้อาณาจักรแห่งนี้มันเป็นของนีแกนแล้วข้าวของและของใช้รวมถึงอาหารทุกอย่างมันก็จะเป็นของพวกเรานับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปซึ่งพวกคุณทุกคนที่อยู่ด้านในนี้พวกคุณต้องทำงานอย่างหนักเพื่อแลกกับอาหารและก็ที่ซุกหัวนอนส่วนทางด้านข่าวในขณะที่เขากำลังถ่วงเวลาเพื่อให้คนที่อยู่ด้านในพอจะมีเวลาที่จะหนีออกไปที่ด้านหลังเขาจึงตัดสินใจเดินขึ้นมาที่บนกำแพงพร้อมกับพูดบอกกับนีแกนว่าที่ด้านในนี้มันก็มีทั้งเด็กครอบครัวและก็น้องสาวของฉัน และจู่ๆข่าวเขาก็พูดบอกกับนีแกนอีกว่าถ้าแกอยากจะลงโทษหรือว่าอยากจะฆ่าใคร แกก็เชิญจับฉันไปฆ่าได้เลยซึ่งฉันก็ไม่ได้อยากตายแต่ฉันยอมตายทำมันจำเป็นต้องทำซึ่งถ้าหากแกฆ่าฉันและเรื่องนี้มันจะเปลี่ยนไปเด็กที่อยู่ข้างในนี้เขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปมันก็คุ้มค่าและสิ่งที่ข่าวพูดมานั้นมันก็ทำให้นีแกนเขาถึงกับซึ้งและก็เคลิ้มตาม แต่ทว่าทันใดนั้นเองแดริลเขาก็ใช้จังหวะนี้ขับรถชนกำแพงของชุมชนเพื่อล่อให้พวกหน่วยลาดตระเวนของพวกเซเวียมันตามเขาออกไปที่ด้านนอกและหลังจากนั้นทางด้านข่าวเขาก็หายตัวลงไปจากกำแพงนี้เช่นเดียวกันพอนีแกนก็เห็นแบบนี้เขาจึงสั่งให้ลูกน้องค่อยๆยิงปืนระเบิดเข้ามาถล่มที่ด้านในอเล็กซานเดรียตัดภาพไปที่แม็กกี้เธอก็พูดถามกับไซมอนว่าพวกแกสามารถหนีออกมาได้ยังไงกันไซมอนเขาก็เลยตอบกลับแม็กกี้ไปว่าฉันต้องขอบคุณด็อกเตอร์กำมะลอของพวกเธอซึ่งไอ้ยูจีนนี่แหละที่เขาสามารถพาพวกเราหนีตายรอดออกมาจากฝูงซอมบี้ได้และเท่านั้นยังไม่พอไซมอนมันก็ยื่นทางเลือกให้กับแม็กกี้ว่าเธอจะยอมวนรถกลับไปดีๆและกลับไปปลูกผักส่งสวยกับพวกเราเหมือนเดิมหรือจะให้ฉันสวมบทเป็นนีแกนและจัดการฆ่าทุกคนทิ้งและพอเขาพูดจบไซมอนเขาก็ยิงคนที่อยู่ด้านในรถแม็กกี้ทันทีและในขณะที่ไซมอนเขากำลังจะยิงเจอรี่เป็นรายต่อไป ในที่สุดเธอก็ต้องยอมทำตามในสิ่งที่ไซมอนสั่งตัดภาพไปที่เดอะไวท์หลังที่เขาเห็นรถของแดริลขับออกไปที่ด้านนอกกำแพงเขาก็สั่งให้ลูกน้องของเขาขับรถตามรถของแดริลออกมาที่ด้านนอกอเล็กซานเดรียซึ่งเดอะไวท์เขาก็ขับล่อให้พวกเขานั้นขับมาติดกับดักที่พวกแดริลแอบซุ่มโจมตีพวกเขาอยู่ที่ข้างทางและหลังจากที่ทั้งสองฝั่งเปิดศึกสาดลูกกระสุนยิงใส่กันมันก็ถึงตาที่เดอะไวท์เขาต้องเลือกฝั่งแล้วและทันใดนั้นเองเขาก็หยิบปืนขึ้นมายิงปิดจ็อบพวกเซเวียแต่ทว่าความลับนี้ในที่สุดมันก็ถูกเปิดเผยเพราะมันก็ยังมีคนรอดชีวิตและสามารถหนีรอดออกไปได้ และหลังที่แม็กกี้พาทุกคนกลับมาถึงที่ฮิลท็อปซึ่งเธอก็ทำการเลือกตัวประกันที่จีซัสจับตัวกลับมาแม็กกี้เธอเลือกออกมาหนึ่งคนและจัดการยิงปิด job ชายคนนี้ทันทีแม็กกี้เธอก็ยังพูดบอกกับจีซัสอีกว่าพวกเซเวียมันฆ่าคนของเราตายไปหนึ่งคนและก็ถึงคราวที่คนของมันก็ต้องตายไปหนึ่งคนเช่นเดียวกันซึ่งฉันก็จะไม่ยอมแพ้ถ้าหากว่าฉันยังไม่ได้สู้เพราะฮิลท็อปนี่แหละคือฐานที่มั่นสุดท้ายเพราะที่นี่มันก็เป็นที่เดียวที่ยังไม่ถูกพวกเซเวียโจมตี ตัดภาพกลับมาที่ดูไว้เขาก็พูดบอกกับแดริลมิโชนทาร่าและก็โรซิต้าว่ามันจบแล้วพวกนายออกมาได้และดไวท์เขาก็พูดบอกกับทุกคนอีกว่ามีคนหนึ่งสามารถหนีรอดไปได้และความลับนี้มันก็จะถูกเปิดเผยซึ่งฉันก็คงกลับไปที่เซเวียไม่ได้อีกต่อไปแล้วส่วนตอนนี้ทางฝั่งของอาณาจักรในเมื่อคนของราชาถูกจับจึงทำให้เอซีเคียวเขาต้องตัดสินใจฮึดสู้และออกมาช่วยพร้อมกับล่อให้พวกเซเวียมันตามตัวของเขาไปและเขาก็ใช้จังหวะนี้ให้แครอนั้นรีบพาทุกคนที่อยู่ด้านในอาณาจักรหนีและในที่สุดเขาก็สามารถทำได้สำเร็จแต่ทว่ามันก็แลกมากับการที่เขานั้นต้องถูกเควินจับกุมตัวทางด้านริกหลังที่เขากลับมาถึงอเล็กซานเดรียเขาก็พบว่าที่นี่ถูกยึดและถูกถล่มจนลุกไหม้กลายเป็นจุน และพอริกเขาเข้ามาที่ด้านในบ้านเขาก็เจอกับนีแกนซึ่งนีแกนเขาก็ใช้ลูซิลฟาดกระหน่ำใส่ริกแบบไม่ยั้งแต่ทว่าในที่สุดแล้วริกเขาก็สามารถหนีออกมาได้ซึ่งพอทางด้านมิโชนเธอเห็นว่าข่าวไม่ยอมตามพวกเธอนั้นออกมาที่ด้านนอกเธอจึงตัดสินใจกลับเข้าไปดูที่ด้านในชุมชนอีกครั้งและพอเธอเจอริกมิโชนเธอก็รีบพาริกลงมาที่อุโมงค์ท่อใต้ดินที่เป็นที่ลับของพวกเขาพาไปหาคนในอเล็กซานเดรียที่รอดชีวิตแต่ทว่าในจังหวะที่ข่าวกำลังช่วยพาทุกคนลงมาที่นี่เขาจึงพลาดท่าถูกซอมบี้กัดเข้าที่บริเวณท้องและพอริกกับมิโชนเห็นรอยกัดที่หน้าท้องของข่าว พวกเขาก็แทบใจสลายที่กำลังรู้ว่าข่าวกำลังจะกลายร่างเป็นซอมบี้ และตอนที่แปดมันก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ